สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบเจอกันกับครูปูนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ วันนี้เปลี่ยนแนวนะคะ เปลี่ยนแนวมาเป็นแฟชั่นดีไซน์นะคะ ครูปูกำลังวาดรูปแฟชั่น illustration นะคะ ก็คือภาพประกอบแฟชั่นนี้นะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ อันนี้คือสไตล์ที่ครูปูชอบมากเลยนะคะ ชอบวาดสีน้ำ คือชอบดูนิตยสารแล้วก็ชอบวาดนะคะ แล้วในคลิปต่อไปนะคะ ครูปูก็จะเริ่มสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ ใครสนใจที่อยากจะเรียนแฟชั่นดีไซน์กับครูปูนะคะ ก็เข้ามาเรียนกันได้เลยนะคะ ครูปูจะสอนวิธีการวาดหุ่นนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะคะ ใครอยากจะเป็นดีไซเนอร์นะคะ นี่ก็คือภาพแฟชั่น illustration นะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ ที่ครูปูชอบมากเลยนะคะ ครูปูชอบดูนิตยสารนะคะ ก็เลยชอบวาดรูปสีรูปแฟชั่นจากนิตยสารนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ครูปูจะแนะนำให้เตรียมอุปกรณ์ แล้วก็เราจะเริ่มเรียนดีไซน์แฟชั่นดีไซน์ by ครูปูกันนะคะ Chutamas Art teach นะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ วันนี้นะคะ ครูปูก็จะมาแสดงฝีมือให้เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจให้ทุกคนอยากจะวาดรูปสวยๆกันนะคะ ใครที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมชมคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูปูด้วยนะคะ ครูปูจะมาเปลี่ยนแนวเป็นแฟชั่นดีไซน์นะคะ สอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนรับชมนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอเอ่อจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ มาเรียนแฟชั่นดีไซน์กันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ